สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับพบกับผมอีกแล้วนะครับนาย Double X นะครับอยู่กับผมอีกแล้วนะครับนาย Double X นะครับวันนี้เนี่ยผมก็จะมาตีบอสกิลนะครับเพราะว่าผมอยากจะเชิญชวนให้ท่านผู้ชมนั้นเข้าบอสกิลโอเคแต่ก่อนอื่นนะครับผมผมทำเอลซ่าขึ้น hyper แล้วนะครับ <laughs> จากคลิปที่แล้วที่ผมบอกว่าผมจะทำเอลซ่าขึ้นเป็น hyper ใช่ไหมให้มันแบบให้มันสีชมพูหมดทั้งทีมอะไรอย่างนี้นะครับแต่ก็คือผมก็ทำมาเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็ความสามารถ skill มันเนี่ยมันก็แรงขึ้นนะจาก สามพัน เป็น สามพันหกร้อย นั่นเองนะครับก็ระยะเวลา cooldown skill ก็ หกจุดห้า วินาทีนะครับต่างจาก hyper เอ้ยต่างจาก Ultra Max อยู่ สี่จุดห้า นะครับ Ultra Max สี่จุดห้า นะครับ hyper หกจุดห้า นะครับก็อันนี้เป็นกิลผมนั่นเองนะครับพาราดี ไนน์ ที เอช นะครับก็เป็นกิลที่สร้างมานานแล้วนะครับ <laughs> จะสังเกตได้จากเวลนะครับเป็นเวลแปดแล้วนะครับแต่คนไม่ค่อยอยู่กันคือคนอยู่แต่ก่อนคนอยู่เยอะนะครับแต่เป็นคนที่แบบเขาเล่นกันแล้วเขาก็ออกอะไรเงี้ยนะฮะอย่างเงี้ยคือเก้าวันสิบสามวันอะถ้าเป็นคนอื่นอะผมเตะไปแล้วถ้ามากกว่าเจ็ดวันอะถ้าคนไม่ on มากกว่าเจ็ดวันผมเตะไปแล้วแต่นี่เป็น เพื่อนผมเองนะครับผมก็เลยแบบไม่เตะออกนะ <laughs> นะอันนี้คือมันเพิ่งเข้าใหม่เลยใช่ไหมเนี่ยผมเพิ่งเห็น โหมีไมกี้ด้วยไมกี้แล้วทำไมมึงไม่ทำให้มันเป็น <laughs> ทำไมไม่บวกให้มัน max ก่อนแล้วค่อยขึ้น hyper วะไม่เข้าใจเคมีม็อบนะครับ ก็ดูเหมือนจะเป็น ไอ ดี ที่แบบสร้างใหม่นะครับไม่ได้เล่นมานานนะครับมีมูลหุ่นไล่กาแล้วก็โอ้โอเคผมไม่ได้ fix นะครับว่าคุณจะแบบเก่งขนาดไหนเลยขอแค่ว่าคุณเข้ามาแล้วเข้ามาตีบอสกิลแล้วก็เข้ามาตี guild war นะครับวางทีมป้องกัน guild war ให้ผมนะครับแต่ถ้าจะให้ดีเนี่ยคือขอ max สักสองตัวจะดีมากไอ้อย่างนี้น่าจะเป็นอ่า skin เอ้ไม่ใช่ skin <laughs> skin อะไรวะเฮ้ย น่าจะเป็น ไอ ดี สร้างใหม่นะครับโอเคเดี๋ยวผมพาไปตีบอสเลยดีกว่าผมตีไปเก้าไม้นะครับ damage สามพันล้านนะครับก็เป็น damage ที่ไม่ได้มากอะไรนะครับ แล้วบอสเนี่ยก็ไม่ค่อยมีคนตีนะเวลต่ำๆนะอันนี้คือผมตีสี่ในตำนานไปหกรอบแล้วผมจะมาตีฟินิกซ์บ้างนะครับฟินิกซ์ผมตีไปแค่สามรอบเองนะครับโอเคทีมที่ผมจะใช้ตีก็จะเป็นทีมประมาณนี้เลยแต่ผมขอเปลี่ยนแป๊บนึงนะฟินิกซ์มันเป็นธาตุไฟใช่ไหมแล้วผมต้องเอาเอ่อ ranger ธาตุที่เป็นธาตุน้ำมานะครับโอเคผมมีตัวอะไร <coughs> มันไม่มีตัวอะไรที่มันไหวกับบอสเลยโอเค โพไซดอนก็น่าจะไหวอินุชาน่าจะไหวอยู่นะครับ ธาตุน้ำก็น่าจะเท่านี้ก็น่าจะไหวแล้วนะเจสสิก้า budget มันไม่น่าใช้เท่าไหร่นะผมว่าผมใช้ตัวสะท้อนน่าจะยังดีกว่านะครับโอเคทีนี้น่าจะไหวแล้วนะครับถึงแม้จะเอาเป็นธาตุไม้พวกไมกี้เอเลนมาก็ไม่ผมไม่ได้สนใจนะครับเพราะว่าไมกี้มันเอ่อ reset skill นะครับโอเคหวังว่าบอสจะโดนสะท้อนนะครับสังเกตได้ว่าเอ่อถ้าจะสังเกตจากตรงไหนว่าบอสจะโดนสะท้อนนะครับก็คือถ้าถ้าถ้าเลื่อนรถอย่างเงี้ยถ้าเลื่อนรถเรื่อยๆอย่างเงี้ยอันนี้คือ ranger เราตีนะครับแต่ถ้ามันลดแบบหวบหวบหวบอะไรเงี้ยเอออันนั้นคือสะท้อนนะครับแบบลดแบบลดทีละเยอะๆอะไรเงี้ยเอออันนั้นคือสะท้อนนะครับแบบต้องรอบอส skill ใส่ทีมบอส skill ใส่ ranger เราพอบอสมัน skill ใส่ ranger เราใช่ไหมแล้วเลือดบอสมันลดหวบอ่ะอันนั้นอ่ะคือเราโดนสะท้อนนะครับแต่ถ้าเลือดบอสมันไหลเรื่อยๆอะไรเงี้ยเออก็คืออันนั้นมันเป็นแบบ damage ที่ ranger เราตีเข้านะครับ ถามว่าทีมสะท้อนมันดีจากจากทีมธรรมดาหรือว่าทีม damage ธรรมดาไงก็คือ มันมันมีโอกาสจบบอสได้ไวกว่านะครับอ่ะอย่างเงี้ยคือมันนานนะครับถ้าสมมติถ้า Ranger เราตี skill ไม่แม่นเลยคือมันก็จะ จบบอสไม่ได้นะครับเพราะว่ายิ่งแบบบอสกิลมันเวลสูงๆนี่คือมันยิ่งโดน skill ยากๆนะครับอันนี้คือมันยังเวลน้อยอยู่นะครับ Ranger ผมยังตีเข้าอยู่โอเค ยังไหวนะห้าวิห้าเปอร์เซ็นต์โอเคอันนี้คือโดน Ranger ตีจนตายนะครับ <laughs> ไม่ได้โดนสะท้อนนะครับแต่คือ ในเลเวลแบบเวลสิบสิบเอ็ดสิบสองอะไรเงี้ยคือมันยังมันยังโดนแบบ Ranger ตีเข้าได้ง่ายอยู่นะครับ โอเคไม้ที่หกนะครับ เราตีไปเลย เฮ้ยไอ เตียวหุยทำงานหน่อยสะท้อนหน่อยต้องมีทั้งซุดมีทั้งเตียวหุยเนี่ยเฮ้ย เรารอเราต้องรอดูบอส skill นะครับบอสจะ skill ช่วงไหนนะครับ อ่าเดี๋ยวรอดูอันนี้บอสมันตีธรรมดาอยู่นะครับมันก็ยังไม่ได้สะท้อนแรงนะอ่าเดี๋ยวบอส skill อ่าอันนี้อย่างอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยอันนี้คือโดนสะท้อนนะครับคือบอสมัน skill มาเพลงแล้วเลือดบอสมันลดแบบฮวบอันเนี้ยคือมันโดนสะท้อนนะครับอ่าอย่างเงี้ยคือโดนสะท้อนตายนะครับพวกแบบเวลาบอสเวลบอสสูงๆอะไรเงี้ยมันก็จะต้องใช้เทคนิคการสะท้อนเงี้ยนะครับเพื่อที่จะทำให้บอสเนี่ยมันตายง่ายขึ้นนะครับการที่เราจะไปแบบใช้ Ranger skill สาดใส่อะไรเงี้ยมันก็มันค่อนข้างจะเสียเวลานะครับให้มันแบบโดนสะท้อนสะท้อนตายไปเลยนะครับประมาณนั้นนะ เออคือผมรู้สึกว่าบอสในตอนสมัยเนี้ยคือมันโดนปรับให้โดนสะท้อนได้ทุกตัวแล้วคือซีในตำนานก็โดนนะครับฟินิกก็โดนนะครับคือผมสังเกตในซีในตำนานเนี่ยคือผมตีจนขึ้นไอตอนที่ขึ้นไม่โหดเนี่ยมันโดนสะท้อนได้นะมันโดนแบบเลือดแบบพอมัน skill มาแล้วเลือดมันหายเออเอออันนี้คือโดนสะท้อนได้นะครับมันน่าจะเอ่อทาง Ranger ทางไลน์เรนเจอร์เขาน่าจะปรับให้แบบเอ่อบอสกิลเนี่ยสามารถโดนสะท้อนได้ทุกตัวแล้วนะครับอันนี้กดสมัครได้ไหมไม่ได้อ๋อผมครบสิบ สิบครั้งต่อวันแล้วโอเค ก็ใครอยากก้าวใครอยากก้าวอะไรวะซะใครอยากเข้ากิวผมนะครับก็สามารถเข้ามาได้เลยนะครับพาราดีนายทีเฮนะครับแต่ผมจะทิ้งชื่อกิวไว้ที่คอมเมนต์แล้วกันนะครับโอเค ตรงนี้ผมด่านวิ่งผมความจริงเนี่ยคลิปนี้ผมน่าจะได้ลงช้านะครับเพราะว่าผมน่าจะต้องใช้เวลาตัดด้วยแต่ตอนนี้อันดับวิ่งผมอยู่ที่ เจ็ดพันหกร้อย นะครับซึ่ง <laughs> ท่านผู้ชมจะสังเกตได้ว่าขนนกผมเนี่ยมันลดจาก หนึ่งพัน เนี่ย <laughs> เอ้ยมันมันลดจาก หกพัน เนี่ยไปเป็น หนึ่งพัน นะครับก็ก็คือผมก็เอาขนนกมายัดตรงนี้แหละนะเพื่อดันแบบเลเวลลีกขึ้นโอ้โห ผมตกมาอยู่โอ้โหแล้วมันโดนตีเพยับเลยเฮ้ย เราขอดูทีมนี่ไงคือ rank สูงๆเนี่ย rank เพชรเพชรหนึ่งเพชรสองนี่ก็ก็จะเริ่มเจอแบบเกียร์แบบตันๆเกียร์แบบโหดๆอย่างนี้แล้วนะครับคือความจริงเนี่ยถามว่าแบบคนที่เขาเล่นแบบมานานแล้วเขาก็จะแบบว่าเอ้ยเกียร์มันก็ไม่ได้เก่งไม่ได้อะไรมากแต่สำหรับผมนะครับ ที่แบบเกียร์ไม่ได้สู้อะไรเขาเลยก็คืออันเนี้ยก็คือโหดแล้วนะครับแบบมีเจ็ดดาวหลายๆชิ้นโอเคบาวล็อกไม่มีโดนร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับชินจังไม่มีโดนร้อยเปอร์เซ็นต์ อามาโอเคทีมนี้ผมน่าจะไหวอยู่นะไม่มีโดนร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ ไปเลย let's go ผมผมลืมดูเลยว่าทีมนู้นมันมี ตัวบินหรือเปล่าโอเคแต่มาเลยครับ เราสั่งไมกี้ลงไปแล้วเราไม่ทำอันนั้นไม่ต้องกดคูณสองแล้วครับเราเน้นโฟกัสนี่ไงเอเลนผมโดดเข้าไปละ อุ้ยแล้วชินจังมันโดนผมเอเลนผมโดดทีเดียวเลยตายเลยนะครับเพราะว่ามันโดนชนะทาง แล้วบาวโอ้โหเอเลนมันยืนค้ำดีจัดอะ คือบางทีโอ้ยฝั่งนู้นมันกดโล่เลยเหรอ กดอะไรก็ได้ <laughs> เพราะว่าถ้าฝั่งนู้นมันกดมาแล้วเราก็กดกลับเลยนะครับ โอ้โหแล้วฝั่งนู้นมันกดมาไง แล้วก็กดโล่ไปเลยครับ นี่ไงนี่ไงแล้วก็โดนไปดิแล้วก็โดนไป เอเลนผมมันค้ำดีเกินตัวเดียวมันก็เสียวได้ทั้งวงนะครับคือฝั่งนู้นนี่คือโดนชิดบ้านแล้วเมื่อกี้ผมยืนเตะฟรีจัด โอ้โหโอ้โหเอเลนผมเริ่มร่วงแล้วแต่ผมเอเลนผมมีฟื้นอ่าฟื้นฟื้นคืนชีพอีกรอบหนึ่งนะมันก็น่าจะไหวอยู่นะครับโอเคแล้วโดนชิดบ้านอย่างนี้ยังไงเอเลนผมย่ำกระหม่อมรัวๆโอ้โหโอ้โหซึคุโยมิมันปาดเออเรียบร้อย กว่าจะลงนะครับนานเป็นชาติเลยนะครับแต่ไหวอยู่นะครับ โอเค ก็ไม่รู้ว่ารอบนี้จะขึ้นเพชรได้หรือเปล่า ทีมนี้หรอโอ้โหทีมนี้มีโดนร้อยเปอร์เซ็นต์น่ะ ผมผมแบบผมโอ้โหร้อยเปอร์เซ็นต์บาวล็อกร้อยเปอร์เซ็นต์ คือ ผมรู้ตัวว่าผมไม่ไหวแต่ผมโอ้โห ผมไม่ไหวว่ะ <laughs> ทีมนี้ผมไม่ไหวจริงโอเคทีมนี้เจสสิก้า อืมมันไม่มีโดนเออมันมันมีโดนร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วหนึ่งโอเค จะไหวไหมเนี่ยไม่น่าไหวนะครับคือถ้าโดนร้อยเปอร์เซ็นต์นี่คือไม่ไหวนะครับ อืมโอ้ม็อบมันไม่มีโอเคเลมไม่มีฝั่งนั้นมีตัวบินด้วยนะครับโอ้แล้วก็มีโดนร้อยเปอร์เซ็นต์ของบาวมายากลนะครับ โอเคลองสู้เลยแล้วกันนะครับตอนแรกว่าจะรีแล้วแต่ไม่รีดีกว่าเราใจถึงพึ่งได้เราต้องบวกชีวิตเราต้องสู้โอเคมาลองเสี่ยงสักหน่อยจะเป็นอะไรไปโอ้โหแล้วฝั่งนู้นมันสั่งไวมากนะครับบอทแม่งโหดมากโอ้โหบอทแม่งสับอันนั้นไวมากโอ้โหเฮ้ยทำจริงทำจริง มันอยู่คนละทีมกันไม่ใช่หรอทำไมมันสับไวจังอะคือบางทีเอเลนกับเอมิเลียมันก็จะออกกันมากันไวเกินโอ้โหแล้วแนวหลังผมยืนไม่ได้เลยไงเราต้องพัดก่อน คือบางทีก็พัดให้มันแบบ <laughs> ให้มันกระชุ่มกระชวยหัวใจแต่รู้ทั้งทีรู้แบบรู้ทั้งใจว่าเราไม่ไหวแน่นอนนะครับ คอมโบล้างบางเข้าไปโอเคฝั่งนู้นเริ่มตายโอ้โหฝั่งเราโอ้โหโอ้โหบาวล็อกผมแบบดีดเด้งแบบเป็นลูกขนุน ดีดเด้งแบบจะตายแล้วโอเคต้องกดโล่นะครับไม่งั้นไม่ไหวเอเลนผมโดดออกมาด้านหน้าหลายๆตัวให้มันชื่นใจหน่อยลูกโอ้โหแล้วโดนคอมโบ <laughs> แล้วโดนแข่งอย่างนี้แล้วผมจะไปสู้ยังไงอะเฮ้ย มาดิรีไวมันยิงรัวๆเลยเฮ้ยโอ้โหตรงนี้ไม่น่าไหวนะครับ <laughs> น่าจะต้องยอมป่ะโดนชิดบ้านขนาดนี้นะครับเรียบร้อยแตกนะครับ คือฝั่งนู้นแม่งโดนร้อยเปอร์เซ็นต์ไงแล้วแนวหลังผมแบบโดน skill แบบ เน้นๆเลยนะ <laughs> หลบไม่ได้เลยนะครับ ตายกันรัวๆเลยนะ เอ่อบางทีนักรบย่อมมีบาดแผลแล้วแท้บ้างจะเป็นอะไรไป <laughs> โอเคมาตาต่อไปดีกว่านะครับ เอ่อเอมิเลียเอ้ยไม่ใช่เอมิเลียดิเลม เลมมีโดนร้อยเปอร์เซ็นต์ไม่เอานะครับ บากิเหรอบากิไม่มีโดนร้อยเปอร์เซ็นต์รีไว เอ่อมีโดนร้อยเปอร์เซ็นต์มีแค่ชิ้นเดียวเหรอมีแค่ริมารุเหรอ เทพิโรลาฟาเอล โหมีบอสด้วย แล้วเบลอู้ไม่คนไม่เคยไม่ไม่ได้เห็นคนใช้เบลมานานแล้วนะโอ้โหเมกุมินโดนร้อยเปอร์เซ็นต์ ไปเลยฮะ <laughs> รออะไรล่ะครับหนีสิครับ เมกุมินมันเถื่อนเกินครับโอ้โหเอเลน เอเลนมีโดนร้อยเปอร์เซ็นต์ด้วยโอ้โหบอสจระเข้มีโดนร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่มันใส่ให้แท้งอ่ะผมไม่รู้ว่าผมจะไหวหรือเปล่านะ ฝั่งโน้นก็ตัวอื่นก็ไหวโอเคลองก็ได้นะครับ เอ่อผมกดไปเลยแล้วกันแล้วผมเปลี่ยนนะครับเพราะว่าฝั่งนู้นมันจะฝั่งนู้นมันมีตัวบินไหมวะไม่น่ามีนะครับเกมเอาอินุยาชาไปเลย แล้วก็เอาเอาไทกาไปนะครับเพราะว่าถ้าฝั่งนู้นมันไม่มีตัวบินแล้วเราก็เอาตัวภาคพื้นโหดๆไปนะครับเราจะได้สู้ไหวนะแบบมีท่านผู้ชมบอกมาว่าถ้าสมมติถ้าฝั่งนู้นไม่มีตัวบินเราก็จัดทีมที่ไม่ต้องมีหมากรุกไปนะครับนะ โอเคมา ไปเลยครับ ฝั่งนู้น ไปแล้วเราก็จัดไปเอาไอ้เชี่ยไหนบอกไม่มีตัวบินโอ้โหไอ้น่านมึงมันตาทั่วแล้วตัวบิน <laughs> ตัวบินมันลอยเทงเต้งมันตั้งสองตัวโอ้โห ชิปหงายแล้วไงครับท่านผู้ชมครับซวยแล้วไงซวยโอ้โหแล้วแนวหลังผมยืนไม่ได้เลยไงไทกาผมล่วงรัวๆเลยอะ สมัยก่อนนี่คือเก่งนะสมัยนี้นี่คือกุ้ยเลยครับ โอ้โหแล้วนี่ไงผมชิดบ้านแล้วผมยิงเข้าไปโอ้โหฝั่งนู้นมันไม่ไม่ตายเลยเลยโอ้โหมันออกมาเป็นกองทัพมันออกมาเป็นเบือ มันจะตายให้ผมหน่อยไม่ได้เลยหรือไงโอ้โหแล้วเอเลนฝั่งนู้นมันโดดสี่โดดห้าโดดหก แล้วตัวบินเขาถึงแม้มันจะไม่วิ่งเร็วแต่ฝั่งนู้นนี่คือภาคพื้นนี่คือเขาสุดจัดมากนะครับ โหเอเลนเขามันโดดแบบแม่นจัดอะคือเอเลนเขามีโดดแบบร้อยเปอร์เซ็นต์นะมันก็จะเลยแบบค่าเวอร์ๆหน่อยนะ แล้วบาวล็อกผมติดโอ้โหเพิ่มแร่แล้วกดไม่ขึ้นเลย กดไม่ขึ้นจริงๆแล้วตัวบิน <laughs> ตัวบินเป็นกองทัพเป็นแสนกำลังจะมาถึงบ้านผมแล้วตอนนี้ผมจะยื้อยังไงอยู่โอ้โหเกมนี้ก็คงต้องยอม <laughs> เกมนี้ก็คงต้องยอมผมแบบผมน่าจะต้องแบบหาเวลาไปเก็บเพชรนะครับแล้วก็เอามาสุ่ม เกียร์โดนร้อยเปอร์เซ็นต์สักชิ้นสองชิ้นเนี่ยผมชื่นใจแล้ว <laughs> ผมอยากมีมากๆเลยนะครับแต่ผมไม่มีสักทีนะครับแต่ผมต้องรอ collabo แบบเดือนสองเดือนหน้าอะไรเงี้ยพอจะได้มีเวลาเก็บเพชรได้ทันนะครับ บาวร็อกเออมีตัวบินโอเคจำผมจะจำไว้เพราะว่าเขามีตัวบินแต่บาวร็อกเขาไม่มีโดนร้อยเปอร์เซ็นต์นะ น่าจะไหวอยู่นะครับโอเคมีมิกุมีทาเคมิจิทาเคมิจิไม่โดนร้อยเปอร์เซ็นต์โอเคเดี๋ยวผมเปลี่ยนทีมก่อน <laughs> เดี๋ยวลืมเดี๋ยวลืมโอเคไปเลย ทีมนี้น่าจะไหวอยู่นะครับไม่น่ายากอะไรเพราะว่าฝั่งนู้นเขาไม่มีโดนร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ มาโอ้แล้วบาล็อกมันโยกหัวแล้วเมื่อกี้ผมเตะว่าวไปหนึ่งทีแล้วเอเลนผมโดดไปค้ำหน้าโอ้โหเอมิเลียตายหมดแล้วตรงหวะนี้โดนแล้วเอเลนผมค้ำเข้าไปอีกทีแล้วนะสื่อผมกระโดดทับเฮ้ยหมากรุกแทงมันออกไปเออนั่นแหละมันต้องอย่างนี้ดิ โหแล้วฝั่งนู้นมันยืนไม่ได้เลยแล้วเรากดเอามาตาไปก่อนครับ รีไวมันโดนแล้วแล้วอินุยาชาผมซัดเข้าไปเอเลนผมโดดอีกที เฮ้ยแล้วตัวบินมันจะมาตัวบินมันจะมาแต่ผมไม่สนผมไม่แคร์ผมยัดบ้านอย่างเดียวผมสั่งไปเลยทีมสองออกมาทั้งเซต โอเคอินุยาชาผมชิดบ้านโอ้ยแล้วมันฝั่งนู้นพัดมาแล้วผมพัดกลับไม่โกงพัดมาพัดกลับอย่าไปโกงครับโอเคอินุยาชาผมวิ่งให้ไววิ่งให้ไวโอ้โหแล้วฝั่งนู้นมันยิงมาดีนะไม่ตายทั้งทีมโอ้โหถ้ารีไวมันยิงแบบโอ้โหแล้วนี่ไงโดนมายากลโดนมายากลปัดทีแทบจะสะดุ้งทั้งแถบนะครับเออมาดิหมากลูกผมแทงแม่นจัดแต่ตอนเนี้ย มาเลยแล้วเอเลนผมย่ำย่ำคาบ้านอย่างนี้มันต้องไหวแล้วเออเออหมากรุกมันต้องอย่างนี้ดิวะชิดแค่ ค่อยอุ่นใจหน่อยนะครับหมากรุกแทงไปอีกเออนั่นแหละโอ้โหแม่งตอนนี้คือผมไม่เชียร์ภาคพื้นแล้วผมเชียร์หมากรุกอีกแล้ว เออนั่นแหละโอเคก็จะจบเกมนะครับแม่งใจจะขาดอยู่แล้วนะครับ <laughs> โอ้หมากรุกเกมนี้ทำงานดีนะครับยกนิ้วให้เลยนะครับดีนะมันทิ่มแม่นนะถ้ามันทิ่มไม่โดนเลยนี่ผมหวั่นอยู่นะ โอเค เกมนี้ไหวหรือเปล่าทีมนี้ต้องดูนะว่าบากิมันโอ้บากิไม่โดน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ อ่าโอ้โหเจมืดโดน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับผมบายครับ <laughs> โอ้โห บาอัศวินแห่งแสงโดน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไง ตอนนี้ผมน่าจะต้องบายว่ะโทษทีไม่น่าไหวนะครับ ตรงนี้โอ้โหไม่มีโดน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่ใช่โดน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ โอ้โหโดน ร้อยเปอร์เซ็นต์ โดน ร้อยเปอร์เซ็นต์ บาล็อกโอ้โหโดน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ใส่ เอ่อโคนี่นักพนันนะครับโคนี่สล็อต โอ้โห ตัวอื่นมันแบบ มันมันใส่โดน ร้อยเปอร์เซ็นต์ มันเกินไปนะครับ <laughs> ไม่ไหวนะทีนี้โอ้บาวล็อกไม่มีโดน ร้อยเปอร์เซ็นต์ อนุบิสไม่มีโดน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่มีโดนไม่มีโดนไม่มีโดนโอ้มีโดนตัวหนึ่งบายสิครับรออะไร <laughs> มีโดนตัวหนึ่งผมก็ไม่กล้าสู้แล้วถึงแม้จะเป็นม็อบก็เหอะนะครับ ม็อบมันก็เก่งนะอย่าไปดูถูกมันหลายเอ้ยไม่มีโดน ร้อยเปอร์เซ็นต์ อันนี้มันอัตราใช้ทักษะอีกครั้งนะครับ ไม่มีโดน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 อ้าอ้าไม่มีโดนอย่างนี้ต้องวัดหน่อยแล้วหรือเปล่าเบลเอ้า ทำไมเชื่อมต่อเซิร์ฟเวอร์เอ้าเฮ้ยเดี๋ยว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 ทีมมันไม่เหมือนเดิมนี่ เอ้าไอ้เช็ค <laughs> แล้วโดนเปลี่ยนทีมให้เฉยเลยอะไรกันครับเนี่ย ไม่มีโดนไม่มีโดนโอเคโอเคทีมนี้ก็น่าจะไหวอยู่นะครับ ฝั่งโน้นไม่มีเออฝั่งโน้นไม่มีโดนแค่ไอซ์อูกอนใช่ไหมโอเคไอซ์อูกอนผมรู้สึกว่ามันตัวมันโดน nerf จนแบบไม่ไม่ไม่เก่งแล้วนะครับโอเคฝั่งโน้นมีตัวบินด้วยนะครับ ไปเลยต้องวัดกับหมากรุกผมซะหน่อยแล้วถึงแม้จะเป็นเลียวหนาท่าน้ำก็เถอะนะครับมาแล้วจัดไปเลยหนึ่งแท็บหนึ่งสล็อต ไปเอาไปสองสล็อตเป็นไงโอ้โหมันแช่มาก่อนเลยเฮ้ยแล้วผมก็โล่เลยครับรออะไร โอ้โหแล้วฝั่งนู้นม็อบมันโดนอะไรทำไมมันถึงกระทุ้งหน้าไปถึงทีแล้วม็อบมันล่วงรัวๆเลยโอ้โหม็อบมันยืนไม่ได้แล้วไม่ไหวแล้ว แล้วเอเลผมเดินเข้าไปครับ มาดิโอ้โหฝั่งหลังแนวหลังผมยังไม่โดนล้วงสักตัวเลยอ่ะแนวหลังผมยังไม่ตายสักตัวเลยโอ้โหแล้วทิมโหดทิมดีอย่างนี้ผมยกนิ้วให้เลยครับหมากรุก ไปเลย มาเดี๋ยวแล้วผมยิงอัดเข้าไปแล้วผม combo ล้างบางครับอัดหน้าอินุชาสับโอ้โหเป็นไงตายเป็นแถบอินุชามันเป็นธาตุน้ำไงท่านผู้ชมแล้วมันสับไอซ์อูกอนอะไอซ์อูกอนมันแบบเมื่อกี้จะสังเกตได้ว่าไอซ์อูกอนนี่คือ last attack เป็นเบือนะครับ <laughs> เพราะว่ามันตายนะครับโดนอินุชาสับเนาะโอเคโดนไปตรงนี้อัดบ้านกันชิวๆเลยครับ น่าจะไหวอยู่ตรงนี้หมากรุกให้หมากรุกมันจัดการตัวบินไปนะครับ แล้วก็โอ้โหแนวหลังผมเริ่มตายแล้วเฮ้ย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 อย่านะเฮ้ยอย่านะเฮ้ยเฮ้ยฝั่งนู้นมันเริ่มก่อแบบก่อกองทัพในบ้านตัวเองโอ้โห ไออนุบิสมันสร้างอันนั้นน่ะมันสร้างโลงศพเถื่อนจัดนะครับ มาดิแล้วไอเอ็ดเวิร์ดทำไมมันไอไอไม่ใช่เอ็ดเวิร์ดดิเลียวนาดไปหมากรุกเอาหมากรุกไปกินอู้แล้วฝั่งนู้นมันย่ำกันรัวๆเอเลยผมผัดกันยงผัดกันย่ำแล้วยิงเข้าไปแล้วมันติดฟาโลมันติดโล่มันติดโลงศพอะ โอ้โหแล้วดีนะมันฝั่งนู้นตัว damage มันออกมาแล้วโอ้โหแล้วไอซ์อุกรมันติดอันนั้นไงมันติดความสามารถไง ไหวอยู่ไหวอยู่ตรงนี้เรายังทรงดีครับขอแค่แนวหลังของเราไม่โดนล้วงขอแค่แนวหลังเราเรายังอยู่ตรงนี้เราก็ชื่นใจนะครับ โอเคโซนนี้น่าจะไหวน่าจะไหวน่าจะไหวอุ้ยเรากดบ้านเขานานมากเลยนะแต่ฝั่งนู้นคือเขาไม่ยอมสักทีนะครับ คือบางที Ranger เขาก็จะเก่งไปเขามีแบบลูกฮึดลูกสุดท้ายอะไรอย่างนี้หรือเปล่า คือมันก็โอ้โหแล้วตัวบินมันเหลือเป็นแถบเลยคือหมากรุกมันมันแบบมันได้แค่ทิ่มแล้วมันไม่ตายนะครับโอ้แล้วเอเลนฝั่งนู้นมันอืดมาก เฮ้ยเกินไปอนุบิสก็อืดเอเลนก็อืดแต่คือตัว damage ฝั่งนู้นมันยืนไม่ได้นะแต่ตอนนี้เราเราเอาบ้านเขาไม่ลงสักทีเลยครับ เฮ้ยเกินไปบาล็อก skill โชว์ให้มันลูกรู้เออเออเอาให้มันลูกรัวๆนะครับแล้วแต่ฝั่งนู้นมันอืดจริงๆนะเนี่ยโอ้โหขนาดฟ้าผ่าขนาดนี้ยังเออกว่าจะแตก โอ้โหมันอืดไป พี่ กว่าจะเอาลงนะครับ แต่เราก็ยังไม่ขึ้นเพชรอยู่ดีเอ้ยเรามันยังเออถูกแล้วถูกแล้วนะครับเรายังไม่ขึ้นเพชรสามอยู่ดีนะครับโอเคสำหรับคลิปนี้นะก็ต้องขอจบเพียงเท่านี้ครับถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับกด subscribe นะเป็นกำลังใจต่อไปกันด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ see you again next video นะครับสวัสดีครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ
I am the storm that is approaching.